ประกาศจากศูนย์พักพิงแรงงานไทยในรัฐอิสราเอล แจ้งรายชื่อผู้ที่จะได้เดินทางกลับประเทศไทย และแจ้งเบอร์ติดต่อศูนย์พักพิงเบอร์ใหม่ ใครที่ต้องการทราบข้อมูลว่าญาติพี่น้องเราจะได้เดินทางกลับไหม สามารถไปติดตามรายชื่อได้ตามที่ผมจะได้แจ้งในคลิปต่อไปนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ ก่อนอื่นผมต้องแจ้งให้ทราบว่าผมเอาข้อมูลมาจากสถานทูตไทยที่อยู่ที่อิสราเอลนะครับ ในเพจ Facebook ที่ชื่อว่า Royal Thai Embassy Tel Aviv ทุกเรื่องเมืองยิวนะครับ ก็ search คำนี้เข้าไปใน Facebook ได้เลยนะครับ หรือใครจะพิมพ์ว่าทุกเรื่องเมืองยิวนะครับ ผมก็ค้นหาเจอเหมือนกัน หรือใครค้นหาไม่เจอจริงๆ ก็สแกน QR code ตัวนี้ได้นะครับ ผมทำให้ไว้หมดแล้ว เมื่อทุกท่านมาที่เพจ Facebook นะครับ ท่านก็จะเจอข้อมูลข่าวสารที่ทางสถานทูตเขาได้แจ้งไว้นะครับ แทบทุกวันเลย ใครที่เป็นแรงงานไทยที่อยู่ที่อิสราเอลหรือเป็นญาติพี่น้องแรงงานไทยนะครับ แนะนำให้ติดตามเพจนี้ไว้เลยนะครับ ท่านจะได้รับข่าวสารที่รวดเร็วนะครับ และก็ถูกต้องด้วยนะครับ ตอนนี้เพจนะครับได้ประกาศสำคัญสำหรับผู้ที่อยู่ศูนย์พักพิงนะครับ เมื่อลงทะเบียนที่ศูนย์ปฏิบัติการแล้วขอให้หมั่นเช็ครายชื่อผู้โดยสารในแต่ละเที่ยวบินโดยสถานทูตจะประกาศในช่วงบ่ายของแต่ละวันนะครับ เป็นวันเวลาที่อิสราเอลนะครับ ก็แรงงานไทยนะครับที่ลงทะเบียนไว้แล้วก็อยู่ที่ศูนย์นะครับ ต้องหมั่นตรวจสอบรายชื่อนะครับ แล้วก็ญาติพี่น้องที่อยู่ประเทศไทยนะครับ หากต้องการทราบว่าญาติพี่น้องท่านจะได้บินเมื่อไหร่นะครับ ก็สามารถตรวจสอบรายชื่อได้ณเพจนี้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ห้ามสูบบุหรี่ภายในอาคารโดยเด็ดขาดนะครับ สถานที่พักพิงไม่ได้นะไม่เช่นนั้นจะต้องเสียค่าปรับนะครับ เขาคงจัดที่สูบบุหรี่ไว้ให้นะครับ แต่ภายในอาคารห้ามสูบนะครับ ใครรับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มในมินิบาร์ของโรงแรมต้องชำระเงินเองนะครับ ทางสถานทูตเขาไม่ได้เลี้ยงนะครับ เขามีอาหารเขาจัดให้แล้วนะครับ แต่ถ้าเราไปดื่มเพิ่มเองนะครับ อันนั้นท่านจะต้องจ่ายเงินเองนะครับ สามารถนำสัมภาระโหลดใต้ท้องเครื่องไม่เกิน 1 ชิ้น หนักไม่เกิน 23 กิโล แล้วก็ห้ามนำของมีคมหรืออาวุธขึ้นเครื่องโดยเด็ดขาดนะครับ ผู้ที่ซื้อตั๋วเครื่องบินเองขอให้มาติดต่อที่ศูนย์ปฏิบัติการ เพื่อลงชื่อขึ้นรถที่สถานทูตจัดให้ไปสนามบินนะครับ ด้วยความห่วงใยจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟนะก็ให้ปฏิบัติตามที่เขาประกาศด้วยนะครับ ประกาศนี้มีความสำคัญนะ ช่วยบอกต่อๆกันด้วยนะครับ ทีนี้เขาได้แจ้งหมายเลขติดต่อสถานเอกอัครราชทูตในช่วงสงครามนะครับ โดยถ้าจะมีทั้งเบอร์เก่าเบอร์ใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบพร้อมกัน หมายเลขติดต่อสถานเอกอัครราชทูตในช่วงสงคราม ติดต่อขอความช่วยเหลือได้ที่เบอร์ 053 245 2826 055 271 2201 054 636 8150 แล้วก็เบอร์โทรที่หมายเลขศูนย์พักพิงนะครับ เบอร์ 050 443 8094 และเบอร์ใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ใครที่โทรติดต่อศูนย์พักพิงไม่ได้ ให้โทรมาเบอร์นี้นะครับ 053 557 4115 053 557 4115 นะครับ รับรองว่าเบอร์นี้ท่านโทรติดแน่นอน ส่วนการประกาศรายชื่อในแต่ละวันนะครับ เขาก็จะประกาศช่วงบ่ายอย่างที่เขาแจ้งนะครับ แล้วเขาก็จะบอกว่าไฟล์บินนะครับ รอบต่อไปจะเป็นวันที่ไหนนะครับ ออกจากอิสราเอลกี่โมง แล้วก็ มาถึงที่ประเทศไทยวันไหน มาถึงกี่โมงนะครับ โดยผู้ที่มีรายชื่อนะครับ ต้องมารอที่หน้าล็อบบี้เวลา 6 นาฬิกาของวันที่ท่านจะบินนั้นๆนะครับ คือเจ้าหน้าที่มีเวลา มีเจ้าหน้าที่ที่จำกัดนะครับ ทุกท่านจะต้องช่วยเหลือตัวเองและเตรียมความพร้อม ไม่ใช่ให้เขาไปตามที่เรานอนอยู่นะ ทุกคนต้องรู้ตัวเองแล้วเก็บกระเป๋าพร้อมจะเดินทางนะครับ รายชื่อเขาก็จะประกาศขึ้นมานะครับ เราก็ตรวจสอบรายชื่อของเราได้เลยนะครับ ว่ามีรายชื่อของเราไหมตามวันเวลาที่เขากำหนดนะครับ ญาติพี่น้องคนไทยถ้าอยากรู้ก็ดูได้จากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาบรรยากาศการกินนะครับในที่ศูนย์พักพิงนะครับ ผมว่าทาง สถานทูตเขาจัดดูแลเป็นอย่างดีนะครับ อันนี้ต้องชื่นชมเลย แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณหนุ่มสรินทร์นะครับ ที่อนุญาตให้ผมเอาคลิปที่ทางคุณหนุ่มเขาได้เอาเผยแพร่ไว้บน Facebook นะครับ เอามาส่งต่อให้สำหรับคนที่ติดตามช่อง Lungnoi ได้เห็นบรรยากาศของคนที่มาพักในศูนย์นะครับ ว่ากินดีไหมอยู่ดีไหมนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ ช่วยกระจายข่าวสารคลิปช่อง Lungnoi ไปให้ทุกคนด้วยนะครับ ถ้าผมมีข่าวอะไรดีๆนะครับ ข่าวด่วนๆก็จะมารีบแจ้งให้กับทุกคนนะครับ ก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมา วันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ อย่าเพิ่งออกนะ ดูคลิปก่อนนะครับ